บูรณ์เฮงๆฮอๆตลอดไป
พี่นกมากมาก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
จริงๆพี่ซื้อมาใช้กับ
ขอบคุณขอบคุณเอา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 
จ้า ขอให้ทุกคน
เปิดเพลงบิ้วอีก
อะไรนะ
บอกเพลงบิ้วด้วย
ทุกสมหวังทำงานลื่นไหลเหมือน
ไอพี่ดาว เอามา
ไปตามอายุตามอายุ
เร็ว
เออตามอายุ
มามา
อ้าว
ไปไปเหลาเลย
อะไร
อ่ะเต้นไปเอาตังค์เร็วเนี่ย
ดีมากดีมาก
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
เฮ้ยพี่โจ้ยพี่โจ้ย
พี่สองเหรอพี่สอง
มันไม่มีข้าว
เร็วเร็วเร็ว
มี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  ถ้าตรงไหนไม่มีเก็บนะคะท่านหัวหน้า
ใช่ใช่ใช่เราต้องอ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอให้เฮียร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าว
โอ้ทำไมเฮียเยอะเนี่ย
อ่าตอนนี้บายแล้วแต่ว่ามีตังค์
ใช่ โอ้โห
แบงค์ใหม่เลยยังไม่กล้า
ไม่ไปกัน
ไปไหนก็ไม่ได้เดี๋ยวแบงค์ใหม่
อ้าวขอบคุณค่ะ
เย่ ขอบคุณค่ะ
จ้า
แบงค์ใหม่
เฮงเฮงเฮงตัวนี้
เฮงๆเลย
แบงค์ใหม่แบงค์ใหม่
เปล่า
สวยอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่โอ
สวย
โอ้โห อย่าเอาลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คน
อ่าไม่ได้เฮียก็กินเลย
อ่า พี่ชาติพี่ชาติโชว์ซองพี่ชาติ
โอ้ ดูดาวแกล้งเราอะ
พี่ชาติโชว์ซองอันหนึ่งสองสาม
ดูแกล้งอะ
เราต้องมีเราต้องมีเนาะ เดี๋ยวไปตัดเอาดู
ไข่มูไหม
ไทยมูไทยมู
เอายาดิ ใส่เสื้อไหม
ทำเองเหรอ
หนูยังไม่ใส่ ไทยมูไทยมู
ไข่มูไข่มู
หนูไม่กินใส่จริงๆนะไม่ใช่ระเบียบ
ไข่มู
จ้าจ้า
เจมาเต้นแบบนี้หนูจะกินตรงหนูอยากกิน
หนูจะกินตรงไหนนะคะ
หนูจะกินตรงน้องไม่น้อง
จ้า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 โอเคโอเคโอเคให้ให้
ดูท่าฉีกแล้วก่อน
เอาไปก่อน
เหมือนให้ให้ลูกรีบทำให้ลูกกินเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวร้อน
เดี๋ยวว่าอาจารย์จะใส่ไหมอะ
จานไม่มีแล้ว
ไม่ค่ะมันจะเริ่มอยู่บนโต๊ะไง
เอาเอา
ว่าไม่เดี๋ยวแม่เราน้องให้ลูก
ไม่จอดน้องลูก หัวน้องวินนังเลยแม่ทำไมน้องมันเหนียวยังไม่จ๋อเขาไม่ให้ใช้มีดไงอ๋อไม่ใช้มีด
โอ้ยเดี๋ยวนะ
แม่
มัน
จะออกไหมนะแม่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยบ้ากูโอ้ยโอ้ย
ไหวไหม
เราต้องก้าวตรงพร้อมกัน ต้นสั่นแล้ว
แล้วน้องน้องใครนะ
โอ้ยแม่แม่จะออกไหมแม่
โอ้ โหแม่เอานี่เลยแม่เอานี่มาหมดเลยแม่
เอามีดมามีดมา
แม่แม่เอามาแม่เอาหมดเลยโอ้ขอบคุณครับแม่ไม่ออกไม่ออกอันนี้ไอ้หนัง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 
เอาหมดเลยเหรอ เออจ้าจ้าจ้า หนัง ไม่เอานี่มาจะหั่นให้มานี่จะหั่นให้เอาเลยเอาเลย
แอบถ่ายความอุดมสมบูรณ์ เออเข้าไปใกล้เลยนะเออพี่นกไม่ได้เลย
อ่าจะหั่นให้
โอ้โห
มาไงลูกเดี๋ยวแม่หั่นให้ไปกินอย่างไร
แม่แม่กินอย่างเงี้ยอร่อยดีมากเลย
โอ้ย
มันเมื่อกี้มันเข้าปากเลย
ดาวร้องเลยจะหันทำไม
ลูกเอ้ยเดี๋ยวแม่หั่นให้ อ้าวใครจะเอาน่องเอาเดี๋ยวหั่นให้เดี๋ยวหั่นให้
อันนี้อะไรอ่ะ
มะกอกฝรั่งพี่
อะไร
มะกอกฝรั่ง
อ๋อบอกก่อนเหรอจ๊ะ
เฮ้ยยังไม่ถึงเที่ยงเลยกินแล้วเหรอ
มะกอกฝรั่ง
ยิ้มเอามานี่เดี๋ยวหั่นให้เนี่ย
ไม่หนูกิน
พี่เรียกกินน่ะ
น้องไม่ทำกินข้าวเลย
ทำไมเนี่ย
พี่กับพี่โอตัวที่เท่าไหร่สี่ร้อยละ
กินไหมกิน
สามร้อย
จับจับไก่ครับ
มากี่ปีกี่ปีไม่เคยสัก
ไก่
ไม่มันกี่ปีไม่เคยสับจริง
มา
แต่เป็นต้องเป็นต้องอยู่ด้วยกันมาที่ปี
มาเป็นตัวเลย
มาจะตัวไม่เคยสับ
ไม่ใช่อะไรถ่ายไม่ทันลูกยัง
อาชีพก็
ไก่มันบอกโอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ
ไปด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่โอออกนี่พี่โอฟังน้ำนี่ตัดคอก่อน
ระวังมีดดูมือเด้อ
โดน
มีดคมนะคะ
มา มือไม้ทั้งนั้นน่ะ
มีมา
ได้ทั้งสอง
เอากระดูกใส่นี้
เรากินอย่างนี้แหละมันเป็นสิริมงคลชีวิต
เออ ใช่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำให้ลูกปลากูก่อนลูกปลา ให้ลูกปลากูก่อนลูกปลา
เออตรงนี้ไม่อร่อย
เออ ลูกปลานี่ลูก
เจมได้ได้ไก่ยัง ให้ลูกเจมมาให้ลูกเจมมา
เจมมาเจมมานี่แล้วลูกเจมมานี่นี่ไก่เนี่ย จะเอาแบบฉีกหรือจะเอาแบบแบบหั่น
ลงเสียตาย
นะ
ไม่มี
มามาหั่นหั่น
แม่แม่มันจะต้องมันไม่ขาดเหมือนกันไม่ขาด
อะไรลูก กูบอกว่าเดี๋ยวแม่หั่นให้ไงจะได้กินมันเหนียว
เอาอย่างมากเลยไหมแม่
นี่เอามาเอานี้อันนี้ก็น่าเหมือนกันว่าถ้าเราเดี๋ยวนี้มึงจะรีบ
อันนี้เราขาด ใช่ใช่ทิ้งแล้วไหมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เป็นไร มามานี่โทษนะของมือแม่ไม่
ไหนนะปีใครจะกินนะ
อันนี้อันนี้ล่ะ
ไม่ต้องต้องอันนี้ได้
ใช่ เร็วไหนวะ